วันนี้ทางร้านเรามาจัดโปรโมชั่นซื้อตู้เชื่อมแถมสว่านไร้สายไปให้ฟรีๆเลยนะครับในราคาสุดพิเศษ เริ่มจากตู้เชื่อมนะครับตัวนี้เป็นของ STR รุ่น 2 ระบบเชื่อมได้ทั้ง MIG และธูปแบบไม่ต้องใช้แก๊สนะครับผม ตัวนี้เป็นขนาดไซส์1กิโลนะครับใส่ลวดได้1กิโล แล้วความพิเศษของตัวนี้นะครับสามารถปรับได้ 2 ระบบในการเชื่อม MIG ก็คือ 0.8 เป็นมอเตอร์หมุนเชื่อมรอบเร็ว 1.0 หมุนรอบช้านะครับ และสามารถเชื่อมธูปได้นะครับจะเป็นรูปเชื่อมธูปเลยนะครับ ของแถมก็มีให้พร้อมในการใช้งานเลยนะพี่เริ่มจากสายเชื่อมธูปสายดินนะครับ ลวด flux core มีให้ม้วนหนึ่ง สาย MIG แถมให้4 เมตรเลยนะครับตัวยาวเลยหน้ากากแปลงเคาะมีให้พร้อม ต่อไปมาดูที่สว่านไร้สายนะครับ STR ตัวนี้โฉมใหม่นะครับรุ่นถอดหัวได้ ใช้งานได้2 step เลยครับ แรงบิด60 นิวตันนะครับตรงนี้เป็นแรงบิดแท้3ระบบ เครื่องแรงมากเลยนะครับในชุดเขาเนี่ยก็จะมีตัวเครื่องนะครับแบตเตอรี่มีแถมให้2ก้อนพร้อมแท่นชาร์จเลยด้านบนก็จะมีพวกดอกสว่านเจาะไม้นะฮะดอกสกรูแถมให้อยู่ในชุดมีแป้นแปลงไว้ขัดสีขัดไม้มีให้พร้อมเลยนะครับผมชุดนี้คุ้มพี่ราคาถูกกว่าซื้อแยกนะครับเดี๋ยวไปดูรีวิวการใช้งานทั้งคู่เลย รอยเชื่อมออกมาสวยเลยนะครับไฟตัวนี้ เดี๋ยวมาต่อกับระบบที่2นะครับของการเชื่อมธูปวิธีการเชื่อมนะพี่ไปที่หน้าตู้เนี่ยกดปุ่มเปลี่ยนปรับระบบนะครับให้เป็นรูปธูปเนี่ยก็เชื่อมได้เลยครับผม ทดสอบเชื่อมเหล็กหนานะพี่กับลวด4 มิลเลย ไฟมาแรงไม่มีสะดุดเลยนะครับ สุดขอบเลยครับผม รอยเชื่อมออกมาสวยเลยครับ เจาะเหล็กหนา10 มิลนะครับกับดอกใหญ่เลยดอกเบอร์10เจาะไม้เสร็จนะครับเราก็ถอดหัวเนี่ย เราจะยิงสกรูต่อก็ได้เลยนะครับผมปรับมาสกรูนะฮะ